สวัสดีครับผมมื้อนี้เลาะทงเลาะทาเลาะหน้าครับนี่ครับ คันแท่ขาดครับผม มาเบิ่งครับผม น้ำ ข้าวไหวลงมานี่ครับ ปิดครับปิดปิดปิด ปิดอย่างเดียว เอาน้ำ ถนน ขุดถนนนี่แหละ มันขุดถนนลงน้ำมัน เดี๋ยวมาลงสิ นี่ครับชีวิตเกษตรกรตรงนี้ ข้าวเจ้าครับเฮ็ดข้าวเจ้าตรงนี้ มึงเฮ็ดหน้าข้าวเจ้า
นี่ละพ่อคืองามนะ
บ่ทันได้ใส่เด้
โอ้คืองามเลย
ปุ๋ยปีกายนี่ล่ะเพิ่ง
บ่มันเป็นอันนี้
<laughs> กินบ่หมด ฮะ
ปลาหญ้าอ้อยมันบ่
บ่ได้ป้าไว้เด้ปีนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลย แต่ว่างามอยู่ ถ้าได้ใส่ปุ๋ยด้วยนี่ สุดยอดอยู่ จวดจานเลยหมดปีนี้ สบายใจได้ พี่น้องมา ถามข่าวครับ ดีใจนะมาของงามครับท่าน เก็ดรถหลายนะครับเพิ่มหล่น เป็นข้าวเจ้าครับเป็นข้าวเจ้า ขุดเอา ว่าขุดทางเด้อ นี่ก็อยู่ตัวพี่น้อง อยู่ปะ นี่นะครับ อยู่แล้ว สุดยอดสวยงามเขาเจ้าครับ ถือว่า แต่การอยู่ แต่ไม่ต้องถึงหน่อยนึง ปล่อยมันหล่นเลย ปัญหา ถือว่าได้การครับน้ำขังอยู่ปีนี้โอ้งามอยู่ปีนี้ ตกไปสามได้เลย ตกไปสามได้เลยครับ มาเอา พอดีมับเลย สุดยอดเลยครับสุดยอดสุดยอดของความงาม สุดยอดของความงามเลยพี่น้อง นี่นะครับเห็นบ่ งามมากงามมาก ครับ งามมากงามมาก เอาเนี่ยเอาจะไปเนี่ย ไป นี่ คือไว้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ